วีโก้ไฟ T-belt กระพริบสาเหตุเกิดจากอะไร คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดี เอฟ ซี ช่างต้นดูแลสุขภาพรถยนต์ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างต้นก็มีสาระดีๆมาฝาก เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตอบคำถามของ เอฟ ซี ที่ถามช่างต้นไว้ว่าไฟ T-belt กระพริบในรถยนต์วีโก้แล้วเข็มหน้าปัดต่างๆไม่ขึ้นสาเหตุเกิดจากอะไร เดี๋ยวช่างต้นจะมาอธิบายให้ฟังนะครับเนี่ยตามมาครับ สาเหตุส่วนใหญ่นะครับนี่อาการกระพริบเขาก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ สาเหตุนี่นะครับ อาการกระพริบของเขาก็จะกระพริบแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ แล้วก็เข็มต่างๆก็จะไม่ขึ้นนะครับนี่ หรือบางคันอาจจะวิ่งไปสักพักเขาก็จะขึ้นคืนนะครับสาเหตุส่วนใหญ่แล้วก็การแก้ไขนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เกิดจากนี่ครับ อุปกรณ์ชุดนี้แหละครับเขาเรียกว่าเรือนไมล์เสื่อมสภาพจากการใช้งาน เรือนไมล์ก็สามารถถอดออกมาซ่อมได้นะครับก็จะทำให้เราสามารถดูเข็มต่างๆได้ตามปกตินะครับ หลังจากเราซ่อมเสร็จ ก็ใครที่มีอาการนี้อยู่ก็แนะนำเข้าพบช่างใกล้บ้านนะครับทำการซ่อมให้ ส่วนการแก้ไขก็แต่ละสถานที่ไม่เท่ากันนะครับบางที่ก็หลักร้อย บางที่ก็หลักพันนะครับ ก็คุยกันกับเจ้าของร้านเขาให้ดีนะครับว่าเขาซ่อมอยู่ในราคาเท่าไหร่นะครับเพื่อความสบายใจของผู้ใช้รถแล้วก็คนซ่อมนะครับแบบนี้ก็จะสามารถทำให้เราแก้ไขปัญหาอาการไฟ T-belt กระพริบได้ตรงจุดจบหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้า